สวัสดีเนาะค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้วันแรกของน้องณลินไปโรงเรียนค่ะ แม่บ้านก็ตื่นแต่เช้ามาแพ็คอาหารเที่ยงค่ะ อาหารเที่ยงก็ง่ายๆสไตล์น้องณลินคือเก่าค่ะ มีชีสแครกเกอร์ แล้วก็แครอทแล้วก็ไก่นะคะ เป็นเนื้อไก่แล้วก็ซาลามี่เนาะค่ะ เป็นเนื้อแบบไงล่ะอธิบายบ่ถูกค่ะเนี่ยน้องณลินมักแบบนี้ค่ะ First day school.
You don't need a seatbelt. What's that? Oh, come on. I'll let you out over there. We're ready for school again.
รถโรงเรียนณลินมาแล้วค่ะ นี่เลย
Come on, dear.
ระหว่างรอพ่อเติมน้ำมันเนาะค่ะเนาะเนี่ยค่ะพอณลินออกไปเติมน้ำมันน้องณลินก็เล่นของเล่นเนี่ยค่ะ Let's see, honey, what you have today, lovely. โอ
Look at these riders.
้ เนี่ยมีมาของมักค่ะ นี่เลยค่ะ โอ้นายเบิ่ง
She's lying on the ground.
หอยแมงภู่หอยแมงภู่ โอเคก็เริ่มเลย
A little bit. I'm at the Stop and Shop, okay? Don't buy a small one, because that's too there's a lot. It's too big. Okay? We every time we buy it, you say you're
ช้อปปิ้งมาถึงบ้านเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่เลยค่ะ พอณลินเอารถอีกคันออก แล้วก็เอารถคันนี้เข้าไปจอดในโรงจอดรถนะคะ เพราะว่าฝนตกค่ะ เสียง มาถึงบ้านแล้วค่ะ ก็เอาของเข้าบ้านเรียบร้อยค่ะ นี่เลยค่ะ ได้ของมา
Can I count to a hundred, two hundred?
Oh, I bet you count to five hundred if you wanted to.
I can't. I don't want to do five.
It would take time, but you could do it.
พอณลินก็เอามินิพิซซ่าเข้าตู้เย็นนะคะ มินิพิซซ่าแผ่นน้อยๆสำหรับอาหารเที่ยงน้องณลินค่ะ พิซซ่าแช่แข็ง ส่วนน้องณน้องณลินก็ได้ของเล่นใหม่นั่งเล่นอยู่เนี่ยค่ะ
Uh, Daddy, kids don't go to jail. Daddy, yes.
Yes, are you sure?
Only adults.
What about noisy, noisy kids?
No.
Are you sure?
Yes. I don't. Any kid does not go to jail.
What about a super, super noisy kid? What about a screaming kid
No.
that likes horses and purple?
นี่คือหอยแมงภู่ที่แม่บ้านได้มาวันนี้นะคะเบิ่งเต็มเลย หอยล้างแล้วเอาไปนึ่งเลยค่ะเนี่ยนี่เลย เต็มเต็มเต็ม นี่หอยหอยหอยแมงภู่เอาใบมะกรูดลงข้างล่างแล้วก็ข้างบนนะคะเนี่ยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะหนึ่งเลยค่ะ นี่แซ่บละวันนี้แซ่บละมาค่ะมาดูหอยแมงภู่กัน ว่าหอยแมงภู่เราได้ที่ยังเนาะค่ะเนาะทาดาป๊าดโถตัวใหญ่น่ากินเลยทีเดียวแม่นบ่สุกแล้วสุกแล้วหอยเปิดแล้วหอยเปิดหอยอ้า หอยเปิดแล้วค่ะ คือสุกเนาะค่ะ ปิด ปิด เตรียมเสิร์ฟตำน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยทีนี้เพื่อนๆค่ะ ณลินหอมมาสันได้แล้วค่ะ ได้แล้วค่ะ หอยแมงภู่เราเนี่ยค่ะ ตัวแบบเนื้อแน่นๆเลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านขอตัวไปนั่งกินก่อนนะคะ กับน้ำจิ้มซีฟู้ด น้ำจิ้มซีฟู้ดตัวใหญ่ๆเลยค่ะ เห็นไหมอืมนี่ค่ะ อาหารง่ายๆสไตล์แม่บ้านค่ะ อาหารเย็นค่ะ
My stomach doesn't want any more food right now.
Third, how dare you do that? That's their kind of, uh, what is it, spe- not species, but uh, phylum or whatever.
ว้าวณลินมักคัก น้ำจิ้มซีฟู้ดเผ็ดๆประมาณเนี้ยเนี่ยค่ะณ ลินมัก
How do you know they're mollusks? Where'd you hear that? Hmm?
Don't know. Is does everything that has this is a mollusk?
I think so. Alexa, what is a mollusk?
Mollusca is the second largest phylum of invertebrate animals after the Arthropoda. The members are known as mollusks or mollusks. Around eighty-five thousand extant species of mollusks are recognized. The number of fossil species is estimated between sixty thousand and one hundred thousand additional species. The proportion of undescribed species is very high.
Yeah, that's eighty thousand kinds of mollusks.
And what?
eighty thousand species of mollusks. That's crazy, right?
She just love that spicy sauce, right?
Mm-hmm. Try, you can't give April uh, sauce that's not spicy now.
Yeah. <laughs> แม่บ้าน
That's a spicy girl.
But I can eat sauce with tomatoes in it.
Yeah, you like a lot of different sauces, right?
I know.
แม่บ้านเอาซีอิ๊วให้เพิ่นดิบเพิ่นบ่เอาจำนะคะเพิ่นจะเอาเนี่ยค่ะเผ็ดๆตัวนี้เลยค่ะแม่บ้านตำเองเนี่ยเผ็ดๆเลย เนี่ยนาง
What does what does a clam do when it's alive?
แม่บ้าน ขอตัวไปนั่งกินก่อนนะคะเพื่อนๆจ้า
Uh, I don't even really kind of just sit on the bottom.
เดียว ค่ะ บรรยากาศหน้าบ้านตอนเย็นๆก็จะประมาณนี้ค่ะ เงียบสงบ บรรยากาศสดชื่นดีมากค่ะบ่อยากจะพูดบ่อยากจะบรรยายให้ภาพบอกก็แล้วกันว่าบรรยากาศดีขนาดไหนเนาะค่ะเนาะนี่เลยค่ะ ธรรมชาติธรรมชาติของบรรยากาศบ้านนอกคอกนาเนาะค่ะเนาะชีวิตของเมียฝรั่งตามชนบทก็ได้อยู่ในแบบสภาพแวดล้อมที่นี่เลยค่ะ ประมาณเนี้ยค่ะ ให้ภาพบรรยากาศเล่าและบอกก็แล้วกันเนาะค่ะเพื่อนๆเห็นเห็นไหมคะ ดีมากดีต่อใจ ห่างไกลโควิด อยู่ในสนามหญ้าริมรั้วของบ้านเฮาเองบ่ต้องกลัวค่ะ ถ้าไปช้อปปิ้งหรือไปหั้นไปนี่ก็กลัวอยู่ค่ะ ต้องใส่หน้ากากเนาะค่ะเนาะ ถึงจะได้รับวัคซีนครบทุกเข็มแล้วก็กลัวค่ะ ยังรอเข็มที่สามค่ะ ยังมีของไฟเซอร์เข็มที่สามเนาะค่ะ รออยู่ค่ะ แต่ว่าวันไหนบ่รู้ว่าจะไปต่อคิวรับเข็มที่สามเนาะค่ะเนาะ วันนี้ก็ขอฝากคลิปกับการเดินออกกำลังกายลดพุงหลังกินอาหารอ่าหอยแมงภู่เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วค่ะ วันนี้ก็แค่นี้ละค่ะ บ๊ายบาย ฝากเพื่อนๆกดไลค์ให้ด้วยเนาะค่ะเนาะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแม่บ้าน in ยู เอส เอ คือเก่าละค่ะ ไปแล้วกับสาวอำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานีคือเก่าค่ะ บรรยากาศ โอ้ย สุดยอด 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 กบเขียด เขียดอีโม่ร้อง จิ้งหรีดเลไลกริกกริก เสียงดนตรีสวรรค์บนดินมีแท้หลายเนาะ ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันคลิปหน้านะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ให้นำแน่ค่ะ ผู้ใดยังทันได้กดติดตาม ก็กดให้ด้วยเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทุกกำลังใจทุก support ให้กับครอบครัวแม่บ้าน in ยู เอส เอ และก็อย่าลืมค่ะ ขอบคุณหลายๆ ที่เอ็นดูและรักน้องณลินเนาะค่ะฮักน้องณลินเนาะค่ะ บ๊ายบาย